ต้องยอมรับว่าปีนี้ท้าวเวสสุวรรณมาแรงจริงๆครับ ที่ไหนมีองค์ท้าวเวสสุวรรณที่นั่นจะมีคนหลั่งไหลกันไปกราบไหว้อย่างคึกคัก จนเรานึกสงสัยว่าท้าวเวสสุวรรณคือใคร แล้วทำไมปีนี้ถึงดัง วันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังใน 3 นาทีครับ เรื่องท้าวเวสสุวรรณเป็นความเชื่อตามคติจักรวาลวิทยาแบบพุทธศาสนาครับ ท้าวเวสสุวรรณคือหัวหน้าจตุโลกบาล หรือผู้พิทักษ์โลกทั้งสี่ ผู้ดูแลทุกสุขของมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา สวรรค์ชั้นแรกสุดที่ใกล้ชิดกับโลกมนุษย์มากที่สุด จตุโลกบาลมีหน้าที่ควบคุมเทวดาที่ยังมีมิจฉาทิฐิไม่ให้มาสร้างความเดือดร้อนแก่โลกมนุษย์นั่นเองครับ อย่างท้าวเวสสุวรรณหรืออาจจะมีชื่ออื่นว่าท้าวกุเวรหรือท้าวไพศพ ท้าวองค์นี้เป็นทั้งหัวหน้าจตุโลกบาล คอยควบคุมด้านทิศเหนือ และคอยปกครองเหล่ายักษ์เทวดา อสูร รากษส และภูตผีปีศาจทั้งหลาย ท้าววิรุฬหกคุมด้านทิศใต้ ปกครองเหล่ากุมภัณฑ์เทวดาและเหล่ายมทูต ท้าวทัตตรสคุมด้านทิศตะวันออก ปกครองเหล่าคนธรรพ์เทวดา วิทยาธรนางไม้และนางอัปสร ท้าววิรูปักษ์คุมด้านทิศตะวันตก ปกครองเหล่านาคเทวดาทั้งปวง และด้วยความที่ท้าวเวสสุวรรณเป็นทั้งหัวหน้าจตุโลกบาล และเป็นเจ้าแห่งยักษ์ อสูร ภูตผีปีศาจ เราจึงขอสรุปให้ว่าถ้าจะขอพรแนวปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ปกป้องจากสิ่งชั่วร้าย คุ้มครองให้ปลอดภัย ท้าวเวสสุวรรณยืนหนึ่งในเรื่องนี้ครับ และถ้าถามว่าทำไมปีนี้ท้าวเวสสุวรรณถึงดัง เราขอสรุปอย่างนี้ครับ 1. สถานการณ์โควิด อาจจะทำให้ปีนี้สายมูหน้าใหม่เข้ามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันมากขึ้น เพื่อเสริมพลังป้องกันตัวให้รอดพ้นจากโรคภัยก็เป็นได้ครับ 2. ความเชื่อเรื่องปีชง ที่ว่ากันว่าปีนี้ปีเสือถือว่าเป็นปีแรง ทางแก้ชงก็ต้องบูชาอะไรที่แรงๆ เซียนวัตถุมงคลบางท่านถึงกับบอกว่าปีเสือก็ต้องเจ้าพ่อเสือ หรือไม่ก็ท้าวเวสสุวรรณครับ 3. โซเชียลมีเดีย คือถ้าเทียบกับปรากฏการณ์จตุคามรามเทพเมื่อปี 2550 ที่เราเห็นในสื่อทีวี หนังสือพิมพ์ หรือว่าเว็บไซต์ข่าว ก็ต้องยอมรับว่าในยุคนี้ท้าวเวสสุวรรณอยู่ในทุกโซเชียลมีเดียจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือ TikTok 4. ท้าวเวสสุวรรณมีอยู่แล้วในวัดต่างๆ ยิ่งวัดไหนทำพิธีพุทธาภิเษกขึ้นมาก็จะยิ่งเป็นที่รู้จัก ที่สำคัญคือไหว้ได้ไม่จำกัดวันเวลา บางความเชื่อก็ว่ายิ่งดึกยิ่งขลัง 5. ช้อปปิ้งออนไลน์ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีมูลค่าทางการตลาด ยิ่งในยุคนี้การบูชาวัตถุมงคลมีมากขึ้นในโลกออนไลน์ ท้าวเวสสุวรรณก็ยิ่งแพร่สะพัดไปได้ไกลกว่าเดิม และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมปีนี้ถึงเป็นปีของท้าวเวสสุวรรณ